วิธีการสร้างรายได้จากใน TikTok นะคะ มีหลายช่องทางมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่จีญ่าอยากจะแนะนำนะคะ คือการที่ได้มาเข้ามาร่วมโครงการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้นะคะจีญ่าตั้งแต่ได้เข้าร่วมโครงการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้นะคะจีญ่าก็รู้สึกแบบประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็ ทำให้จีญ่าเนี่ย ไลฟ์สดได้อย่างไม่สะดุดเลยนะคะ แล้วก็เน็ตแรงเน็ตดีมากนะคะ เพียงแค่โปรนี้นะคะที่จีญ่าใช้อยู่ 125 ต่อเดือนนะคะ ก็เราไม่ต้องมาตั้งซีเรียสว่าเอ๊ะค่าใช้จ่าย เรารายเดือนมันจะเท่าไหร่นะคะ เราจ่ายไปเลยทีเดียวจบนะคะ แล้วก็เน็ตแรงดีไม่สะดุดนะคะ ประทับใจมากๆเลยจีญ่าประหยัดไปตั้ง เดือนปกติจ่ายอยู่เดือน 2,000 กว่าบาทนะคะ จาก 2,000 กว่ามาจ่ายแค่ 125 เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเพื่อนๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เข้ามาร่วมรับฟังกันได้นะคะ เดี๋ยวจีญ่าจะส่งข้อมูลรายละเอียดให้นะคะ ทักหาจีญ่าเลยบอกว่าสนใจอยากได้โปรประหยัดแบบนี้บ้าง ทักมาได้เลยค่ะ